แดดร่มลมตกแล้วนะคะทุกคน มองไปแถวนั้นเป็นเกาะเต่านะคะ ตรงไปด้านที่เห็น มีฝนตกอยู่ในทะเลนั่นคือเกาะเต่า ที่นี่หาดเจ้าเภานะคะ หาดเจ้าเภาก็จะเป็น ที่ที่มีผู้คนมาอยู่มากมายหน่อย จะอยู่เป็น ที่พักแบบนี้นะคะ ที่พักที่หรูหรามากนะคะ ราคา5 ดาวนะคะ ไม่ใช่ราคาบาท2 บาท ตอนนี้เราก็จะกลับขึ้นไปข้างบนแล้วนะคะ รออีกแป๊บหนึ่ง ฝนตกแล้วก็ พระอาทิตย์ตกดินไปนานแล้วนะคะ ไฟแสงสีเริ่มแล้วนะคะ ที่เกาะพะงันนี่ business ก็เปิดร้านอาหารกันเต็มที่แล้วค่ะ มาออกกำลังกายทุกๆวันค่ะ โอ้ย เหยียบทรายแล้วมันเหยียบไหม ทางเดินที่ตรงนี้ที่ดินตรงนี้ยังไม่มีการทำโรงแรมนะคะ ถ้ามีการทำโรงแรมเราจะไม่มีทางเดินอีกเลย เพราะว่าถ้าเป็น business ของชาวต่างชาติเขาจะไม่ให้เราเดินผ่านบังกะโลของเราลงหาดนะคะ แต่บังกะโลของเขาลงชายหาด แล้วชายหาดก็กลายเป็นชายหาดที่ private โดยไม่รู้ตัวทุก บางแห่งก็จะเขียนว่า ถนนส่วนบุคคลนะคะ the private way นะคะ cannot entry นะคะ cannot enter อะไรประมาณนี้นะคะ ไม่ให้เข้าผ่านเนาะ กลับบ้านแล้วนะคะ ความเป็นเกาะพะงัน อยู่ที่หาดที่เป็นตรงนี้เป็นที่ราบลึกลุ่มแล้วก็ลึกสุดนะคะ ของเราอยู่บนเนินนู้นนะคะ เดินไปทางยอดมะพร้าวนู่นนะคะ มันจะสูงประมาณนั้นเลยเนาะ ขอบคุณทุกกำลังใจที่เข้ามาฟังกันนะคะ บ๊ายบายค่ะ <laughs>
เก้าหนึ่ง มาก อ๋องานไหนโอ้โห
เราไม่ได้มีตาวันนั้น
เป็นไปที่อยู่ตัดก็ดูรู้เยอะเลย โอ้ยไม่เยี่ยมดู ไหนลากมือกัน อายุกำลังจะมาเลยนะ
สวัสดีค่ะ เห็นไหมคะ ตอนนี้น้ำลงนะคะ ช่วงนี้ทะเลแหวกตรงเกาะพะงันตรงหมู่บ้านวกตุ่มนะคะ ทุกคนมาหาหอยกลมนะคะ แล้วก็จะเดินกันออกไปไกลมาก ปกติแล้วน้ำจะถึงเอวหรือว่าถึงหน้าอกนะคะ ตรงนี้ ผู้คนเดินหาหอยกลมกันนะคะ ออกวิ่งได้ค่ะ เดี๋ยวจะมาออกกำลังกายทุกๆวันเลยนะคะ ได้ยินเสียงหอยนะคะ อยู่ที่ดินที่ทราย เสียงดังเคาะแคกเคาะแคก แพลนกล้องนะคะ สวัสดีค่ะ จากอ่าวไทยนะคะ ฝากรูปมาถึงทุกคน ตอนนี้ที่เกาะพะงันนะคะ อากาศ แดด ดีมากเลยค่ะ ออกบ้านได้แล้วนะคะ ค่อยๆมานะคะ วันนี้ ตั้งใจว่าจะไป แวะที่เทศบาล เพราะว่าเทศบาลกับ ที่บ้านกำนันสละสิทธิ์ไปหนึ่งครั้งแล้วนะคะ เดี๋ยวเขาจะหาว่าเราไม่ใช่ คนบนในหมู่บ้านไม่ให้ความร่วมมือเรื่อง ผลกระทบของโควิด -19 นะคะ วันนี้ก็เลยมาอัดเทปให้ทุกคนได้เห็นนะคะ ทั้งอัดทั้งจะลงคลิปด้วยนะคะ วันนี้เนาะ เห็นไหมคะ น้ำใสมากๆเลยนะคะ ก็เลยคิดว่าช่วงนี้ธุรกิจร้านอาหารทุกอย่างเขียนคำว่า CLOSE close นะคะ ผู้คนบนเกาะพะงันก็ยังมีฝรั่งที่มาอยู่บ้านเช่ารายเดือนรายปีนะคะ แต่รายวันนี้ไม่มีลานะคะ มองเห็นเสากระโดงไกลๆนั่นนะ ที่เป็นเสาโทรศัพท์ หรือเสาสัญญาณไกลๆตรงนั้นคือบ้านของสัญญานะคะ เห็นไหมคะคอมมอนบังกะโลอยู่ตรงที่เสากระโดง เห็นนิ้วไหมเนาะนิ้วอยู่ไหน เห็นไหมคะ เสากระโดงนั่นน่ะ เสาสัญญาณนะคะ ตรงนั้นคือคอมมอนบังกะโล ก็จะขี่ รถผ่านริมชายหาดมานะคะ ทำแบบนี้ หวังว่าทุกคนคงได้เห็นภาพความสวยงามของอ่าวไทยนะคะ ที่นี่เกาะพะงันนะคะ ทุกคน เกาะพะงัน คอมมอนบังกะโลนะคะ ที่มองไปด้านหลังก็เป็นสวนมะพร้าวนะคะ สวนมะพร้าว ก็ไอ้คู่ใจคันนั้นก็เป็นของสัญญาที่พาสัญญาไป ตกใน หลุมที่ท่อน้ำทิ้งของข้างถนนมาที่แขนหักนะคะ ก็ยังใช้อยู่ค่ะ ตอนนี้มือยังดีอยู่ ตอนนี้ก็พันแขนมาเหมือนเดิมนะคะ ไม่กล้าปล่อยมือ ล้วนๆที่จะกำเบรก สำคัญของรถนะคะ เราต้องกำเบรก ด้านซ้ายไว้เพื่อ ชะลอการ ชะลอรถให้หยุด ไม่ใช่เบรกหน้านะคะ เราต้องกำเบรกหลังเนาะ โอ้โห สวยมากนะคะ บรรยากาศน้ำใสกิ๊กเลยค่ะที่นี่ นะคะ น้ำใสไหลเย็นเห็นตัวปลากันเลยนะคะที่นี่นะ เห็นไหมคะ เอาภาพมาส่งทุกคนให้ดูว่ากันบ้างเนาะ เห็นเกาะสมุยไลๆอยู่ไกลๆนู่นนะคะ เห็นไหมคะ วันนี้ บรรยากาศดีมากๆเลย สวัสดีทุกๆคนนะคะ เห็นไหมคะ ในน้ำมีปลาในน้ำมีหอย ตรงบริเวณนี้นะคะ เห็นไหมคะ ด้านนี้จะเป็นเขาเรียกว่า เกิดมาอีกแล้วนะคะ เขาเรียกทะเลแหวกที่เป็นปรากฏการณ์ธรรมชาติของทรายนะคะ ตรงนั้น ตอนค่ำๆก็จะมีผู้คนมาเดินเล่นกันนะคะ มาขุดหอยเขาเรียกหอยกลมนะคะ หอยกลม business ริมหาดนี่ก็ปิดหมดเลยนะคะ ก็หันมาดูกันเรื่อยๆ เห็นเรือวิ่งไกลนะคะ ตอนนี้น้ำลงเยอะนะคะ น้ำลงหนักๆเลยตอนกลางวันเที่ยงๆอย่างนี้เนาะ เอาความสวยงามของ ทะเลมาส่งทุกคนนะคะ ขอเวลาไม่กี่นาทีนะคะ เห็นไหมคะ ความสวยงามของน้ำเนาะ น้ำทะเลนะคะ ถ้ามันสมดุลกันมันก็จะเกิดความเป็นชีวิตขึ้นมาเนาะ ถ้าไม่สมดุลมีธาตุใดธาตุหนึ่งแตกก็ต้องเป็นสิ่งที่มันเสื่อมสลายของมันไปเองนะคะ ได้พิจารณาธรรมเนาะช่วงนี้ จริงๆเราอยู่ทะเลนะคะ มันมีโอกาสไม่มีปัญหามากมายนะคะ เพราะเราไม่ได้ไปอยู่ในที่ผู้คนเยอะแยะ อยากให้เห็นว่าตรงโน้นนะคะ ตรงนู้นคือ หมู่เกาะอ่างทองนะคะ เห็นลายๆตรงนั้นนะคะเอ๊ะมือสัญญาจะ สั่นมากหรือเปล่าไม่รู้นะคะ เห็น ซูมกล้องนะคะ อันนี้ก็ เป็นอ่าวไทยนะคะหมู่เกาะอ่างทองนะคะ ทุกคน search หาใน Google search คำว่า หมู่เกาะอ่างทอง Marine Nation นะคะ Marine Nation อยู่ระหว่างเกาะเต่า เกาะพะงันเกาะสมุยนะคะ เกาะที่นี่ก็คือสายเขาเรียกว่าร้อยเกาะนะคะ เงาะโรงเรียนอร่อยนะคะ หอยใหญ่นะคะ หอยอร่อย แล้วก็ไข่เค็มชัยยานะคะ ที่เกาะ ที่นี่ก็คือบรรยากาศของเกาะพะงันเนาะ ก็เดินมาตรงนี้สักหน่อยนึงแล้วก็มองดูว่า เห็นไหมคะ มันเลื่อนหน่อยเนาะขอโทษนะ เพิ่งจะสางไข้ มานิดเดียวเองเนาะ ไม่อยากอยู่ใต้ต้นมะพร้าวแต่ว่า ตอนนี้ก็ ใส่หมวกกันน็อกอยู่นะคะไม่ต้องกลัวตกมาใส่หัวก็ ลงหมวกกันน็อกก่อนก็แล้วกันนะคะ สวยงามนะคะ ส่งภาพมาให้ทุกคนดูจากเกาะพะงันค่ะ อ่าวไทยชาแนล คอมมอนบังกะโล เกาะพะงันนะคะทุกคน เกาะกับมะพร้าวก็คือของคู่กันนะคะทุกคน บ้านพักตากอากาศที่อยู่ริมถนนเลยนะคะ เลียบริมถนน ต้นมะพร้าวร่มรื่นมากๆ วิวสวยจริงๆเลยนะคะ อดใจไม่ได้ที่จะต้องจอดรถ แล้วก็เอาภาพจากเกาะพะงันมาฝากทุกคนนะคะ อย่าลืมนะคะผู้ติดตามใหม่มาดูกันใหม่ๆกด Subscribe ไว้ให้ด้วยนะคะใส่กระดิ่งดิ้งดอง แล้วเวลา เรามีคลิปใหม่ๆสวยๆจะได้เข้าไปเตือนกันที่เมลนะคะแล้วก็เข้ามาดูกันได้เลยนะคะ ขอให้ทุกคน อดทนนะคะ มันจะเปลี่ยนแปลงไปอย่างไรก็ช่างเราจะต้องมีจิตใจที่เบิกบานนะคะอดทนอดทนเราไม่อยากเป็นโรคระบาดในเชื้อตัวนี้เราก็เก็บตัวกันให้ดีนะคะรักษาระยะห่าง ขอบคุณบุคลากรผู้ทำงานหนักของเรานะคะคณะแพทย์และก็ บุคลากรของ สาธารณสุขและเจ้าหน้าที่ทุกท่านเลยนะคะที่เสียสละการทำงานที่เสี่ยง ต่อชีวิตแล้วก็ช่วยกันรักษาผู้คนที่ป่วยนะคะ แล้วก็ สงสาร ผู้ที่จากไปด้วยโรคนี้เนาะ อยากให้ทุกคน มีความสุข จากภาพที่ส่งมานะคะ ขอให้ทุกคน ดูแลจิตใจนะคะ กายดูแลแล้วดูแลจิตใจด้วยนะดูคลิปนะคะดูคลิป ย้อนหลังก็ได้นะคะย้อนหลังมีทั้งไลฟ์สดแล้วก็มีทั้งคลิปสวยๆจากเกาะพะงันเอามาส่งทุกคนนะคะ แล้วเราจะได้พบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปค่ะบ๊ายบายนะคะ